แซ่บ <laughs> อร่อย
ก่อนที่จะมีระบบตัวของป๊อกที่เข้ามานะ ระบบน้ำประปาเดิมของเราอะน้ำเนี่ยส่วนมากจะไม่พอใช้ และที่มีใช้บางวันก็จะเป็นคราบเหลืองๆเป็นน้ำมันไม่ผ่านการกรองอะมีคราบสนิมเหลืองๆแล้วก็ขุ่นไม่พอใช้เลย ยิ่งฤดูแล้งเนี่ยเดือน 4 เดือน 5 น้ำใต้ดินแทบจะไม่พอใช้ ไม่มีน้ำสำรอง ชาวบ้านก็เดือดร้อนที่อยู่ไกลระบบประปาไปหน่อย บางวันแทบไม่มีน้ำเลย ไม่ทั่วถึง
ตัวเก่านี่เป็นน้ำที่เหลืองจ้าเวลาเปิดมานี่ เวลาซักผ้าซักหยังก็บ่ได้ซักสิรอให้น้ำมันใสซะเกินจั่งได้ซักจั่งซี้แหมค่ะ มาข้าวก็บ่ได้มาสั่งน้ำถังมาม่าข้าวแปรงฟันก็ได้ใช้น้ำถัง
น้ำตัวเก่าแม่ว่ามันเป็นขุ่นแม่จ้าเวลามันไหลมันก็ไหลบ่ดีซุ่มใส่อยู่ไกลๆมันก็ใส่ได้อยู่แต่ว่าซุ่มที่อยู่ไกลๆที่อยู่แถวทางนอกบ้านจังซี่มันบ่ค่อยไหลดีแม่จ้า
แต่สมัยตะกี้มันก็น้ำมันก็หมู่บ้านบ่ทันใหญ่มันก็พอใช้อยู่เพราะว่ามันหมู่บ้านขยายมาใหญ่มานี่น้ำเลยบ่พอใช้ไปไกลๆแน่มันก็น้ำบ่สะดวกชาวบ้านก็จ่มว่าน้ำบ่ดีน้ำบ่พอใช้น้ำบ่ฮอดว่าน้ำมันไปบ่น้อยยามมื้อคืนก็บ่ไหลเพิ่นว่าจั่งซี้
หลังจากมีระบบของป๊อกเข้ามานะ ตัวนวัตกรรมเข้ามาใหม่เนี่ยน้ำระบบน้ำที่เราใช้เนี่ยก็คือมันสะอาดใช้ทำอาหารได้เลย ซักผ้าก็ไม่ต้องห่วงว่าจะมีคราบเหลืองๆมีตะกอนน้ำใสน้ำสะอาดประกอบอาหารทำอาหาร หุงข้าว นึ่งข้าว ใช้ของป๊อกได้เลย ชาวบ้านก็พอใจรู้สึกว่าไม่มีเสียงสะท้อนกลับมาว่าน้ำไม่พอใช้ แล้วก็น้ำไม่ขุ่นน้ำไม่เหลืองเหมือนเดิม
กินกะแซ่บอยู่มื้อแซ่บคือน้ำมันเฮาซื้อคันเจ้าน่ะแม่น้ำก็ใสงามอยู่ใส่ดีลูกแม่ว่าใส่ดีกว่าเก่าอีหลีแม่ใส่หุงข้าวนึ่งข้าวตลอดเด้จ้าแม่เฮ็ดแนวอยู่แนวกินได้แม่จ้า
น้ำตัวใหม่นี่ดีใสดีแห้งดีดีกว่าเก่าหลายไทบ้านก็ว่าดีกว่าเก่าพอใจไทบ้านก็พอใจใส่กินก็ได้ใส่ดื่มก็ได้อาบสะดวกสำบายบ่เป็นผื่นเป็นคันดีสะดวก